สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาเก็บนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ อันนี้เป็นพริกช่อนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าพริกช่อนี้เป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ นี่คือพริกช่อนะคะ นี่ค่ะ เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่อช่อแบบนี้นะคะ ทั้งต้นเลยนะคะ แถบทางนี้เก็บไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะไม่มีสีแดงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ นี่ก็คือพริกช่อนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ข้างในต้นนะคะ ยังไม่ได้เก็บนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นพริกช่อ หรือบางที่จะเรียกว่าพริกช่อจีนนะคะ แต่ก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ เป็นพริกขี้หนูเหมือนกัน จะให้ดูต้นค่ะนะคะ ตอนนี้ใบเริ่มเหลืองนะคะ สงสัยจะขาดอาหารแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นสูงเทียมหลังคาเลยนะคะ อันนี้เป็นโรงเรือน เพาะต้นไม้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นมะขามเทศยักษ์นะคะ ต้นใหญ่เนื้อกินหวานกินอร่อยนะคะ ตอนนี้ก็ มีคนจองกิ่งไว้นะคะ เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ฟ้ามืดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บแบบนี้เลยนะคะ ขั้วเขาจะเหนียวนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมจะใช้ จุลินทรีย์ ปลีกล้วยนะคะ เป็นมะเป็น น้ำหมัก ที่จะทำให้ ขั้วเหนียวนะคะ ขั้วจะเหนียวกว่าปกตินะคะ นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ เราก็จะเลือกเก็บเม็ด ที่เขียวบ้าง สีเป็นแบบนี้บ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดงบ้างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือพริกช่อนะคะ เม็ดเขาสวยมากนะคะ อันนี้ถ้าส่งที่ตลาดอ่างทองนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ กิโลละ สองร้อยแปดสิบบาทแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เห็นคุณป้าประภัยศรีบอกเมื่อวานนี้นะคะ นี่ค่ะ เม็ดสวยมากนะคะพริกช่อแล้วก็เก็บใช้เวลาไม่นานนะคะ ได้ปริมาณเยอะมากๆนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะแต่บ้านไร่วังพยอมกินไม่ไหวนะคะเผ็ด นี่ค่ะบ้านไร่วังพยอมจะให้ดูต้นของเขานะคะว่าลำต้นของเขาใหญ่ขนาดไหนนะคะนี่ค่ะ นี่คือลำต้นของเขานะคะ แล้วเขาก็จะแตกพุ่มมานะคะนี่ค่ะ พุ่มเขาจะใหญ่มากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่คือพุ่มของเขาหนึ่งต้นนะคะ ความสูงของเขานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สูงมากนะคะ สำหรับอันนี้เป็นพริกช่อจีนนะคะหรือที่เรียกว่าพริกช่อนะคะนี่ค่ะ เม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูพริกหอมสุพรรณนะคะ อันนี้เป็นพริกที่เกิดขึ้นเองนะคะไม่ได้ปลูกนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นพริกขี้หนู เป็นพริกหอมสุพรรณนะคะ ใบ ใบบอนกระดาษของบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่ค่ะ <coughs> มาบังนะคะ มาบังพริกซะแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้คือพริกหอมสุพรรณนะคะนี่ค่ะ พริกสองประเภทนี้นกไม่ค่อยกินนะคะไม่เหมือนพริกขี้หนูสวน หรือว่าที่เรียกว่าพริกป่านะคะนี่ค่ะ เม็ดเล็กหน่อยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริก เขาเรียกว่าพริกชี้ฟ้านะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เม็ดแดงเต็มเลยนะคะ อันนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เห็นพริกเขาเป็นเม็ดลงนะคะเวลาเก็บขายเราจะเก็บง่ายนะคะง่ายกว่าพริกที่ เม็ดเชาะเม็ด ตั้งขึ้นนะคะ อันนี้เก็บรูดได้อย่างเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะเม็ดเขาก็จะแดงแบบนี้นะคะเต็มเลยนะคะแล้วพริกเม็ดเขียวก็จะดกแบบนี้นะคะ <coughs> อันนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าใครให้ มาปลูกนะคะ ก็เป็นเม็ดที่สวยนะคะ แต่กินเผ็ดเผ็ดกว่าจินดามันนะคะ ก็อยากจะลองปลูกนี่ค่ะ เขาดกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเก็บแต่เม็ดแดงนะคะอยากจะลองไปเพาะพันธุ์ดูนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ไปทำพันธุ์ก็ ติดต่อบ้านไร่วังพยอมมานะคะ มีเยอะ ตอนนี้นะคะนี่ค่ะ เม็ดสวย ปลูกขายได้เลยนะคะ แถมเอาไว้พันธุ์เองได้ด้วยนะคะสำหรับพันธุ์นี้นะคะนี่ค่ะ ดกมากๆเลยนะคะเป็นหวีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพริกเม็ดใหญ่นะคะที่ต้นล้มนะคะ นี่ค่ะ ตัวหนอนอะไรไม่รู้นะคะนี่ค่ะ เขาเริ่มมากัดกิน นี่ค่ะ เริ่มมากัดกินเม็ดอีกแล้วนะคะเม็ดใหญ่ๆ นี่ค่ะตอนนี้ก็จะมีศัตรูพืชนะคะมากินอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ มาเจาะกินเมล็ดอีกแล้วนะคะยังไม่เจอตัวนะคะ นี่ค่ะนี่คือพริกของบ้านไร่วังพยอมนะคะนี่คือพริกหยวกนะคะ พริกหยวกพริกใส่ ใส่แกงใส่ปลาร้าหล่นได้นะคะ ทำน้ำพริกปลาทูได้นะคะนี่ค่ะ แต่อันนี้ก็โดนกินนะคะโดนเจาะกินไปเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็เก็บพริกนะคะรายการพริกนะคะ วันนี้ก็จะเก็บไปส่งให้ลูกสาวนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมนะคะ จ้าเอ โอ้โห ดีใจมากๆเลยคุณต้อมคุณต้อมนี่ค่ะ ชมจันทร์ออกดอกแล้วค่ะ โหอันนี้ออกดอกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ดอกบานโรยไปแล้วโอ้โห ไม่ได้เดินมาดูสองสามวันไม่คิดว่าจะมีดอกไว โอ้โหดีใจจังเลย ออกดอกดกด้วยนี่ค่ะ นี่ออกเป็นช่อเลยนี่ โอ้โหนี่ข้างบนนี่อีก นี่อีกโอ้โหดีใจจังเลย ต้นชมจันทร์ออกดอกแล้ว สำหรับต้นนี้นะคะแต่ต้นนี้ยังนะคะ กำลังเป็นพุ่มนะคะเพราะว่าแรงพยอมตัดยอดเขานะคะ คุณต้อมบอกให้ตัดก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ตอนนี้เขาเลยแตกนะคะ แตกยอดเยอะเลยนะคะเดี๋ยวต้องหาทำ โอ้ยมีอะไรมากินใบซิกแล้ว โอ้ยดีใจมากๆเลย ขอบคุณคุณต้อมมากๆเลยนะคะ ต้นชมจันทร์ของบ้านไร่วังพยอมออกดอกแล้วนะคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้กำลัง กำลังอ้อๆนะคะ โหดีใจดีใจ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเก็บพริกนะคะแล้วก็ได้ถั่วฝักยาวมานิดนึงนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ